คันนี้พิเศษมากๆ ไมล์น้อยค่ะ แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ชุดแต่งให้รอบๆคัน แล้วก็จะมีสติกเกอร์แท้ที่เขาแปะมาจากโรงงาน เหลือการรับประกันของศูนย์ซูซูกิเนี่ย สาม ปี หนึ่งแสนโลอยู่ book service ของเขานะคะ ก็ยังอยู่ครบ สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนนในบัส by เก่งพระรามเก้ากันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ พบกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่า รถยนต์ที่แนนอยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนี่ย อันดับแรกเลยใหม่มาก สวยมาก เป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นรถที่แนนเอามารีวิวเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าจะได้เหมาะกับไซส์ของคนรีวิวอะไรประมาณนี้นะคะ และในวันนี้นะคะ รถยนต์คันนั้นก็คือ Suzuki Swift ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล นะคะ แต่ว่าเป็นตัว Sport Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สีขาวมุกคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะถึงจะเป็นตัว จี แอล หรือตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าออปชันที่เขาจัดมาให้เนี่ยด้วยความที่เป็นโฉมปัจจุบันล่าสุดแล้วกันนะคะ นั่นก็คือ Sport Edition นั่นเอง เดี๋ยวแนนจะพาไปชมกันค่ะว่าเจ้ารถยนต์คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เรามาชมกันในส่วนของดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้เขาเป็นปี สองพันยี่สิบ ก็คือเป็นโฉมปัจจุบันละ เป็นโฉมไม่เป็นโฉมล่าสุดเลย แต่เขาเนี่ยมีลูกเล่นตกแต่งความสปอร์ตมาอีก ตามชื่อเลยคือ Sport Edition นะคะ ก็คืออย่างแรกเขามีชุดแต่งให้รอบๆคัน แล้วก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ตกแต่ง เป็นสติกเกอร์แท้ที่เขาแปะมาจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะเป็นตัว จี แอล จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัดหมอกคู่หน้าตรงเนี้ย มีไว้สำหรับเป็นออปชันให้ลูกค้าเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ กันชนด้านหน้าค่ะ ก็จะมีชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตเล็กๆนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นช่องลมที่กว้างขึ้นนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ Suzuki นั่นเองค่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ Dual Jet นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ ภายในห้องเครื่องของคันนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าก็เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ ขณะที่เราถ่ายทำกันอยู่เราก็สตาร์ทรถไว้ตลอดเลย ติดเครื่องไว้ตลอดเลย เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีแบบว่ารอยเยิ้มของน้ำมัน รอยเยิ้มตามซีลต่างๆนะคะ ไม่มีเลยค่ะ คือปกติมากๆ แล้วก็เครื่องเนี่ยนิ่งมากๆ ในส่วนของตัวถังนะคะ แก้มซ้าย แก้มขวา คานหน้า หัวน็อตต่างๆนะคะ ก็คือเดิมๆเลย ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยไข เรียกได้ว่าออกมาจากโรงงานยังไงก็ยังอยู่แบบนั้นนะคะซีลยางต่างๆ ก็คือเดิมๆเลย ฝากระโปรงก็เดิมเลยค่ะ เพราะว่าแนนมั่นใจได้เลย รับประกันได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเขาไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนค่ะ แบตเตอรี่นะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่ารถเขายังเป็นรถปีใหม่มากๆ แค่ สองพันยี่สิบ เองค่ะ แบตเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ สตาร์ทครั้งเดียวติดชึ่งเลยค่ะ เราดูกันในส่วนของด้านหน้าครบจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมดีไซน์ด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ อย่างที่แนนบอกตอนต้นคลิปว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Sport Edition นะ ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตข้างตกแต่งมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ที่แปะมาด้านข้างนี้เหนือสเกิร์ต อันนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์เดิมที่ออกมาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถแล้วกันนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้ออลลอย เป็นล้อเดิมขอบ สิบห้า นิ้วค่ะ บริเวณแก้มทั้งสองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่หนึ่งจุดตรงนี้ด้วยค่ะ ดีไซน์สวยงามตามแบบฉบับของรถยนต์แฮชแบ็กค่ะคันนี้ ใครที่ชอบรถเล็ก ชอบรถอีโคคาร์นะคะ ชอบทรง Swift นะคะ คันนี้มาใหม่ด้วย แล้วก็บอกไว้ก่อนเลย แอบกระซิบนิดนึงว่าราคาก็น่ารักมากๆด้วยค่ะ และจะลองเปิดประตูด้านข้างดูนะคะ ให้ดูว่ารถยนต์ที่เป็นรถเดิมๆเนี่ยจะต้องดูจากอะไรบ้างเนี่ยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะเราให้ดูเกี่ยวกับเม็ดอาร์คนะคะ ตรงขอบประตู ก็คือจะเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ถ้าหากว่ารถที่โดนชนด้านข้างมาแล้วต้องซ่อมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่รอยเดิมที่มาจากโรงงานแน่นอน หัวน็อตของประตูก็เป็นหัวน็อตเดิม ไม่เคยโดนแกะ ไม่เคยโดนไขประตู ไม่เคยโดนเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนั้นพาไปชมดีไซน์ด้านหลังกันต่อเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของดีไซน์ด้านหลังของเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะคะ สวยงามตามแบบฉบับของรถยนต์แฮชแบ็กค่ะ ก็คือทรงของเขาก็จะน่ารักกระทัดรัดแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะที่โดดเด่นเลยก็คือนี่ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายที่ค่อนข้างใหญ่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เมื่อเวลาที่เราเบรกนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอีกด้วยนะคะ เหนือกระจกถัดลงมาจะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ซึ่งรถยนต์ทรงแฮชแบ็กทุกคันต้องมีอยู่แล้วค่ะ ตรงกลางนะคะเขาก็จะเป็นโลโก้ของ Suzuki ฝั่งนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นรหัสของเครื่องยนต์ Dual Jet นั่นเอง ที่เหลือก็จะบอกชื่อรุ่นนะคะ Suzuki Swift นะคะ เป็นโครเมียมเพื่อความสวยงามค่ะ คันนี้นะคะเขาก็จะมีชุดแต่งอย่างที่บอกเป็นสเกิร์ตนะคะกันชนด้านหลังก็จะตกแต่งมานิดหน่อยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ ก็คือรวมๆแล้วทั้งคันเนี่ยเขาก็จะมีชุดแต่งเล็กๆ แบบนี้มาให้นะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็น signature ของรถยนต์ทรงแฮชแบ็กเลยนะคะ สามารถปรับพับราบเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เลยนะคะ ส สาวๆบางคนนะคะ อาจจะใช้แบบว่าขับไปทำงานนะคะสาวๆออฟฟิศอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีรองเท้าหลายคู่ มีเสื้อผ้าไว้ในรถเพื่อที่จะไปทานข้าวกับเพื่อนต่อไปปาร์ตี้กับเพื่อนต่อ หรือรถยนต์ประเภทนี้เนี่ยสำหรับคุณแม่บ้านถ้าท่านใดที่แบบว่าขับรับส่งคุณลูกนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งช่วงนี้ยุคโควิดด้วยมีรถส่วนตัวไว้อุ่นใจกว่าค่ะ เรามาดูกันในส่วนของอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้ อุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะคะ ก็อยู่ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงยางอะไหล่ตัวปั๊มลมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรุ่นใหม่ รถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วกันนะคะ อย่าง Suzuki Swift คันนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้ว จะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ เช่น ตัวปะยาง น้ำยาปะยาง ตัวปั๊มลมนะคะ ตัวไขแล้วก็ยางอะไหล่ตรงนี้มาให้แทนค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ อยากให้ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ หัวน็อตต่างๆ เม็ดอาร์คซีลยางเดิมๆเลยค่ะ กระจกเนี่ยก็เป็นกระจกเดิมนะคะ ยังปั๊มโลโก้ของ Suzuki อยู่เลย แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยโดนชนมาจนต้องแบบว่าเปลี่ยนกระจกหรือซ่อมแซมใด ๆ เลย เดิมจริงๆค่ะ เดิมทั้งคันเลยค่ะคันนี้ เราดูครบจบแล้วนะคะ ในส่วนของภายนอกทั้งหมด เดี๋ยวแนนลองพาไปดูฟังก์ชัน แล้วก็ออปชันการใช้งานภายในกันบ้างนะคะ และนี่นะคะก็เป็นในส่วนของภายในของ Suzuki Swift คันนี้นะคะ คันนี้ภายในของเขานะคะสะอาดมาก ใหม่มากๆ เบาะจะเป็นเบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่นั่นเองนะคะ ซึ่งใหม่มากจริงๆ ไม่มีรอยเปื้อน รอยขาด รอยขีดข่วนใด ๆ เลยค่ะ ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นภายในสีดำนะคะ ตกแต่งแถบสีขาวนิดหน่อยในส่วนของคอนโซลเนี่ยค่ะคอนโซลด้านหน้า แล้วก็แผงประตูนะคะ ตรงนี้ตรงแผงควบคุมกระจกต่างๆ จะตกแต่งแถบสีขาวนิดเดียวเท่านั้น นอกนั้นนะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะเขาก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย สอง จุดนะคะ สำหรับใครก็ตามที่ดื่มน้ำดื่มเครื่องดื่มไปด้วยระหว่างขับขี่บางทีอาจจะดื่มกาแฟอะไรแบบนี้ก็สามารถวางได้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ จะเป็นจอที่เป็นแสงสีขาว มองได้สบายตานะคะ มองค่าต่างๆได้อย่างชัดเจน และคันนี้พิเศษมากๆ ไมล์น้อยค่ะ ไมล์น้อยแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปเนี่ยเทียบได้เท่ากับว่าได้รถยนต์ที่เป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ เป็นในรูปแบบของพวงมาลัยตกแต่งเป็นสามก้านค่ะ multifunction ของเขาเนี่ยจะใช้ในการควบคุมระบบเครื่องเสียงนะคะ เช่นเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียง ปิดเสียงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันความบันเทิงนะคะ คันนี้รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ Radio เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ระบบแอร์คันนี้นะคะ จะเป็นระบบมือปรับหมุนนะคะ ใช้งานได้ง่ายๆ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับขี่ได้ง่ายๆเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บเอกสารที่เก็บของต่างๆ ซึ่งคันนี้ค่ะ book service ของเขานะคะ ก็ยังอยู่ครบถ้วน ซึ่งรถยนต์ทุกคันของเก่งพระรามเก้าเราเน้นย้ำอยู่แล้วว่า สามารถตรวจสอบประวัติได้ ยิ่งมี book service มาพร้อมกันแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยค่ะ เราดูในส่วนของฟังก์ชัน option ด้านหน้าครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะนันก็ลองมานั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะ บอกก่อนเลยว่าคันนี้รู้สึกได้เลยว่าทำไมมันใหม่ขนาดนี้ใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยค่ะเบาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเหมือนแทบจะไม่ค่อยมีคนนั่งเลยค่ะ เพราะยังสะอาดมากๆ บอกก่อนนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ ยังไม่ได้ car spa อย่างแน่นอนแต่ใหม่ขนาดนี้ รับรองเลยค่ะ ใครได้เป็นเจ้าของคนถัดไปเนี่ยคุ้มค่าแน่ๆค่ะ ในส่วนของ Headroom Legroom นะคะ คันนี้นั่งสบาย ถึงเขาจะเป็น Eco Car เป็นรถเล็ก แต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ Headroom Legroom ของเขาเนี่ยกว้างมากสบายมาก สามารถนั่งแบบ ท่าไหนก็ได้เลยค่ะตรงนี้ ในส่วนของพนักพิงด้านหลังนะคะ เบาะตรงนี้เนี่ยมันสามารถยกขึ้นได้สำหรับใครที่อยากจะเมื่อยหน่อยก็อาจจะยกขึ้นสูงหน่อยพิง อันนี้คือตามอัธยาศัยเลยนะคะ บริเวณนี้จะมีที่วางแก้วให้หนึ่งช่องสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง อาจจะวางเครื่องดื่มวางของเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ ส่วนอื่นนะคะก็บอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลย แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็สวยงามไม่มีรอยแตกชำรุด หรือว่าเป็นรอยขีดข่วนใด ๆ เลยค่ะ นันพาชมครบจบทั้งคันแล้วนะคะ อยากทราบราคาแล้วก็เรทผ่อนของคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับรถยนต์ Suzuki Swift นะคะ จี แอล Sport Edition ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะนันบอกก่อนเลยว่าเขายังเหลือการรับประกันของศูนย์ Suzuki เนี่ย สาม ปี หนึ่งแสน โลอยู่นะคะ แถมไม่พอนะคะ เรทผ่อนก็ยังสบายสบายค่ะ คันนี้ผ่อนแค่เพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมกันไปเลยจากเก่งพระรามเก้านะคะ ตรงนี้เรามีแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้อีกนะคะ หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันได้ใหม่ในรายการแนนในตัสบายเก่งพระรามเก้ากันนะคะ อี พี หน้าจะมีรถยนต์อะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องเก่งพระรามเก้าด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปทดลองขับเจ้าคันนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ